ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ มายังค้างอยู่ที่บทที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ตอนที่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อเลยแล้วกันนะครับ เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสัง มังคะระมุตตะมันติ บทที่สิบสอง บทสวดละตะนะปริต ยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังระตะนังปะ นีตังนะโนสมังอัตถิ ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปะนีตัง ยะทัชชะคาสักกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิตัมปิธัมเมระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิ มันมาทันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเมระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคาราอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพรานิ อิทัมปิสังเคระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปยุตตาสะมะนะสาทันทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปัตตาอะมะตังวิไคหาลัทธามุทานิพพุติง พุญชมานา อิทัมปิสังเคระตะนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสสมิง เตขีณพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเคระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค์ สวัสสวรรค์ อัตตาหะเวชิตังเสโย ยาจายังอิต ราปชาอัตตทันตัสสะ โปสัสสะนิจจังสัญญตราจิโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหะพรหมุนา ชิตังอป ชิตัง กริยาตถา ตถารูปัสสะชันตุโน โหยากอยู่ บทที่สิบสี่ บทสวดเกส ปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสสเวนะมาปารัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิตะ กะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นายะคะเหนะมาอาการะปะวัต อาการะปะวิวิตักเกนะ มาทิฏฐินิชฌานักขันติยามา ภัพ ภัพพรูปตายะมาสะมะโนโน คะรุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมาอะ อกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคะระหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาทิน นาอะหิตายะทุกขายะสังวัฏทันติ อะถะตุเหตุเม เหปะชะเหยยาถะยะถาตุมเหอัตต นาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอะนะวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อะถะตุเมเหอุปสัมปัชชะ วิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัม ชีวิตมัปปมายุงชลูปะ นีตัสสะนะสันติตานา เอตังพะยังมะระเนเปกขมะโน เปกขมาโน ปุญญานิกริยาถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิต มัปปะมัปปมายังชรูปติปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพะยังมาระเนเปกขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โท โยทะกาเยนะสังยะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปสัตเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติ ปุญญัง ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉติ ธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะ ปัสสติ อะถะนิพพินตทิ นิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขารา ทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินตติ ทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอาปันนกชาดก อาปันน กัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตักกิตา เอตทัญญายะเมธาวีตัง คันเหยยะอปันนกัง พาหุงเวสะระนังยันติ ปัพพตานิวะนานิ จะอะจะอาระมะรุขะ เจตยานิมานุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตสรณมุตตมัง เนตังสรณมะคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริ อริยสัจจานิสัม มัปปัญญายะ ปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปทา ทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกะมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณ มาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ ยาก บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเท กรัตตาคาถา อาตีตังนานวา คะเมยยะนัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะ โยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามะ นุพรูยะหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรม นั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะทัน รัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลที่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล ว้าว บทที่ยี่สิบเอ็ด บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะ ธัมโมหิ มรณัง อนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็น ต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของ รักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตนเอง มีความเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และมีมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริยัสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาโยทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภิน หังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวา เอ เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังมัทธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทนา ทานปฏิ อุปสะอุปาสกาคามาจะเทสานิขมานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวรังปฏิ จะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะเออัมเหรักขตุสัมสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยาเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติ ทานคาถา ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตา นันตาปะนันตาปะมากะมานะกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตายะ ทะโย ทิฏฐาเมจา เมจาปะยะ ทิฏฐาวา อัญเยมัต มัชฌัตตะเวนิเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสสมิง เตภุมมา จตุโยนิกา ปัจ ปัญเจกตะ ปัญเจกะจตุโวการา สังสรันตาภะภะวา ภะเว ยาตังเยปัตติทานัมเน ทานัมเม อนุโมทันตุเต สยังเยจิมังนัปปชานันติ เทวาเสตัง นิเวทยง มะยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะ ปัปโปนตุ เตสาสาสิชตังสุภา คำแปลนะครับ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้า เป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับผม